สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ซี ดี อาร์ Contact Reality นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Judge Dredd นะครับผมเกมอะไรไม่รู้เกมเก่าแล้วครับสำหรับชาว gamer ที่ชอบเกมเก่าๆนะครับลองหาเล่นกันได้นะครับผมเกมนี้แม่งมีเนื้อเรื่องที่สุดยอดมากครับเคยทำเคยมาจากการ์ตูนชื่อดังในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ ทำมาจาก หนังนะครับผมเคยนำทำไปเป็นหนังแล้วนะครับใครก็ลองไปหาพิมพ์ดูนะครับ Judge Dredd นะครับผม แล้วบทแสดงนำโดย อะไรวะสตอลโลนนะครับผมซินเวสเตอร์สตอลโลนนะครับอ่าเราจะมาเล่นด่านแรกให้ดูเลยว่าแม่งเป็นยังไงนะครับผมน่าเล่นหรือเปล่าเย้ย normal ไปเลย มา เราจะไปสลายม็อบกันนะครับผมคือเราเป็นเหมือนผู้พิพากษานะครับเกมนี้ เราคือ Judge Dredd นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไรเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอามาแดกอะเฮ้ยแม่งกิน โอ้ โอเคนะครับเราไปสลายม็อบกันนะครับ
Bleeding heart liberals. Time to dispense some justice.
อ่านี่ครับ นี่คือเรานะครับผมเป็นผู้พิพากษานะครับคอยปราบปรามความ โหดร้ายในยุคไฮเทคยุคนี้นะครับโอเค ก็เรามาลองเล่นคร่าวๆนะครับผม ปืนนั้นก็จะมีแบบหลายแบบนะครับกระสุนนี้จะเป็นปืนกลนะครับผมอ่าลองให้ดูคร่าวๆ อันนี้เป็นกระสุนเจาะเกราะยิงทีละนัด อันนี้เป็นกระสุนชิ่งนะครับ เห็นนะกระสุนชิ่ง โอเคนะครับเป็นกระสุนชิ่งอันนี้เป็นกระสุนไฟ ตั้มอันนี้เป็นกระสุนระเบิดนะครับผม Bang so fucking fast โอเคนะครับ อันนี้เป็นกระสุนติดตามนะครับผมมาคอยดูกันว่ากระสุนติดตามเป็นยังไงนะครับ กระสุนติดตามจะเป็นประมาณนี้ครับปิ้ว ตายห่าเลยครับผม
Sure,
Down, now!
whatever.
อ่า
I give up.
วิธีการจับนั้นก็ กด E นะครับ
I'm taking you down.
กด E เพื่อเป็นการสั่งคำสั่งว่าหมอบลง
System on trial.
หยุดอะไรอย่างนี้แล้วเราก็กด F นะครับในจังหวะที่มันหมอบปุ๊บ เรากด F เพื่อใส่กุญแจมือนะครับผม
I'm innocent.
Ten years, lawbreaker.
อ่ามันก็จะมีชื่อข้อหาว่าไปทำผิดอะไร
Big mistake.
มาอะไรอย่างนี้
You're going away for ten years.
นะครับผม ก่อม็อบอะไรอย่างนี้นะครับไป
Not the cubes. I'll go crazy.
เคซี่อะไรบ่นอะไรฮะ โอเคครับ
I'll put the system
ไปได้แล้ว
In this
on
ครับผม
city, justice comes at a price.
trial.
That price is freedom.
ไปทางนี้หรือเปล่าวะโอเคลองไปดูทางนี้ก่อน ดำดำดำทางนี้มีกล่องยาหรือเปล่านะเออโอเคใช่มีกล่องยา ตึง Yo what's up guy
Take it easy, Dredd.
โอ้ตาหาเลย พยายามอย่าไปฆ่าคนมากนะครับผมทำเล่นๆเฉยๆ <laughs> เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ
Gone.
วิ่งทำไมเฮ้ยเจอหมัดทะลวงไส้ขี้แตกขี้แตก
Dredd, Hershey wants you to arrest anyone scrawling graffiti outside the halls of justice to set an example.
อ๋อมันให้เราไป ตรวจอีกโซนหนึ่งนะครับ โอเครู้แล้วมานะครับเราไปดูกันว่าตรงเด้งตรงเด้ง
Drop your weapons.
อ่านะครับเฮ้ยอ๋อนี่เป็นหมานะครับผมหมายุคนี้นะครับ
Well, hello, officer.
หมาระเบิดบลูมเกิดเป็นโกโก้คันได้เลยนะครับพังกันเลย
Drop your weapon.
Leave me alone, man.
หยุดหยุดเฮ้ย
Hands behind your head, creep.
หยุด
Tree and get out of here.
อ่า
Dude, I only just got out.
เด็กแว้นเหรอ
You're gonna spend the rest of your natural life in the cubes.
อย่าบ่นอย่าบ่นโดนนะ
I'll put my tags all over that prison cell.
โยเยเฮ้ยลืมลืมเลื่อนเลื่อนเลื่อนโอ้ยลืมไปลิฟต์มันลงห้ามกระโดดเดี๋ยวมันโดดสูงเกินอันนี้เป็นหน่วยพยาบาลนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ หรือเปล่า
I love the smell of justice in the morning.
ฮัลโหล
I'm You're gonna feel a slight prick.
ขอไบไอก้าหน่อย ครับ
Hey.
คือว่าขอไบไอก้าแบบกล่องด้วยนะครับแถมหน่อยครับพอดีโคกแข็ง
Feels better already than
ป่วยเลยตอนนี้
Try to stay out of trouble.
อ่ะเหลืออะไรอีกอ่ะเราก็ไปตรงนี้นะเฮ้ยเจออีกคนแล้วเฮ้ยฉีด อะไรอยู่อีหนู
Stop in the name of the law!
Man, I should have stayed in school.
Get on your knees.
โอ้ยแม่งฉีดแต่ว่า
Sentence is six months, no parole.
ไอ้พวกนี้มันจะชอบ ถือลัทธิแบบโหดๆนะครับลัทธิ
Easy with the cuffs, buddy.
ถ้าเป็นละลัทธิอีกลัทธิหนึ่งแบ่งแยกออกไปตู่สวยนะเราน่ะพอละเหี้ยหืนเราจะกระโดดข้ามไปหา ยอตามจริงมันลงข้างล่างได้นะครับผมแต่ผมขี้เกียจเดินนะครับมาตรงนี้แม่งเลยกระโดดเลาะมาไม่เสียหายอะไรปองเป่งดองเป่งดองเป่งเกมนี้สนุกนะครับมีเนื้อเรื่องที่สุดยอดมากมีทั้งยิงผีซอมบี้นู่นนี่นั่นนะครับสนุกครับโอ้เราเริ่มเข้าโซนเพราะพวกพวกลัทธิเหี้ยไอ้หลอนสัตว์มาครับเราไปจับเด็กๆกันเถอะ
Hands behind your head, creep.
No way, dude.
Freeze!
Leave me alone, man.
Drop 'em! Freeze! Drop 'em! Dead or alive, you're coming with me.
Yeah, yeah.
There's an I S O cube with your name on it.
เฮ้ย มอบดิเฮ้ยมอบดิเฮ้ยกูยิงขนาดนี้เลยยอมเลยเฮ้ย
Get on your knees. Give it up, perp.
โอ้โหแม่งปาระเบิดไฟครับ
Down, now!
No way.
โนเวเฮียอะไรบอกไม่มอบไงไม่มอบใช่ไหมกูยิงทิ้งแม่งหมด
Hands behind your head. Freeze!
ฆ่าแม่งหมดเลยครับ
Give it up, perp.
ใครมันไม่ยอมมอบ โอเคครับยอมมอบแล้ว
There's an I S O cube with your name on it.
Man, I should have stayed in
อ่า
You're going away for
school.
โอเคครับจับมันไปเลยโอเค
keeps. Life imprisonment.
ทำดีมากอีหนู
Hey!
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคนะครับใส่กุญแจมือครับ
Life.
แล้วก็จับมันไปซ้ำหลังวัดนะครับผม
We're gonna throw away the key.
Easy with the cuffs, buddy.
อ่าแล้วก็ไปอีกทางหนึ่ง
Might just kill you.
โอเคแล้วก็โผล่อีกโซนนึงแล้วครับอ่าขอยา
I need medical assistance.
You're gonna feel a slight prick.
ขอไวก้าฉีดเข้าที่โคกแข็งป่วยหน่อยครับ
Try to stay
I'm
ขอ
out of trouble.
wounded.
แบบเป็นแบบกล่องด้วยนะครับน้ำ กะทิโอเคครับขอบคุณครับ
It's only a flesh wound.
อ่าฮะหล่อกันเลยทีเดียว เยี่ยมไม่มีหนวดด้วย Inform อ่าต่อไปเราก็จะถึงโซน โซนธนาคารหรือ เปล่าอุ้ยแม่งปล้นแบงค์
Control to all available units. Bank robbery in progress at Ballin Plaza.
เฮ้ยแม่งปล้นแบงค์เว้ย เฮ้ย แม่งปล้นแบงค์ แม่งปล้นแบงค์ เฮ้ย
Don't move, creep.
จะยอมเปล่าจะยอมฮะ
Give it up, perp.
เฮ้ยใครยิงกูวะ
Stop in the name of the law.
เราต้องจับเป็นให้ได้มากที่สุดนะครับ
Drop it, creep. Drop your weapon.
ทิ้งก็ไม่ค่อยดี
Hands behind your head, creep.
เฮ้ยแม่งยิง
Down, now!
บุกดิ บุกดิอะไรวะ
Stop in the name of the law!
เฮ้ยเพื่อนเสียเราเสียชีวิต อยากให้กูบูใช่ไหมได้กูจัดให้ เอากระสุนติดตามไปแดก ชิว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  ไอ้เหี้ยมันกระสุนไปทางนู้นน่ะ
Take your fire.
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตายตายตาย ได้มึงอยากให้กูบูใช่ไหมจัดให้ หมอ จะยังไงฮะ จะยังไงฮะจะยังไงจะยังไง
Freeze, perp! You got me, Judge. There's an I S O cube with your name on it.
ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอม
Dead or alive, you're coming with me.
ฮะ ฮะ ยอมไหมฮะ เฮ้ย
Assume the position, creep.
เราจับคนไหนได้ก็พยายามจับนะครับไม่ใช่จะฆ่าอย่างเดียวนะครับผม
Life imprisonment.
เราไม่ ได้ล็อกเถื่อนอะไรขนาดนั้น
Every time I think I'm out, you're taking the big ride.
โอเค
I am the law.
อ่ะจากนั้นเรา ก็ไปตามจุดนะครับผมชักกระสุนให้เรียบร้อยนะครับ
Nice work, Dredd.
ผมว่าเราน่าจะ ใกล้เข้าโซนซอมบี้เข้ามาทุกขณะ นั่นไงเอาละ เฮียซอมบี้ฉากซอมบี้ครับผม เฮ้ย ยิงยิงยิง โอ้ยเฮียแม่งไม่ตายสัตว์ยิงมันยิงมัน เอาอีกเอาอีก เออเรียบร้อย แม่เจ้า
What was that thing?
โอ้ผมว่า
I got a bad feeling about this.
ผมว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วแหละครับผม เตรียมกระสุนให้พร้อมนะครับมีแค่แม่งหายหมดเลยอ่ะวิ่งไปไหนรู้ โอเคครับไปกันครับ โอ้ยทางเดียบเปลี่ยวๆอย่างนี้ด้วย เฮ้ยเสียงเสียงเฮ้ยเฮ้ยหูยเหี้ยตกใจหูยหูย เฮ้ยใจเย็นหิวเหรอ
This is the law.
More vampires.
มีอีกไหมมีอีกไหม ใจเย็นนะครับ โอ้โหเสียงกรีดร้องเราต้องรีบไปช่วยครับเราเป็นตำรวจ คุณความดีนะโอ้ยท่าน
Who cares about
โอ้ยเหี้ยเอ้ยขนลุก
Sure tastes good.
อะไรฮะเป็นไร โอเคนะครับตรงนี้เฮ้ย โอ้โหใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยเฮ้ย จูออนไหมเนี่ยเฮ้ย เอา
There's no such thing as vampires.
โอ้แม่ งตีแรงอ่ะเจ็บ
I'm out of here.
มีอีกวะเนี่ย
For the office gym.
อะไรแวบๆอะไรแวบๆตะกี้โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างกับผีเลย โอเคนะ โอ้โหปืนอีกปืนหนึ่งแรงเหมือนกัน พวกหานี่มันจะฟื้นมาอีกปะวะ ไม่ไว้ใจว่ะ โหแม่งมีเยอะแน่เลยนะกรีดร้องงี้ เผามัน เผาครับเราต้องเผา เผาศพครับไม่คิดเงินด้วยนะพวกเหี้ยเนี่ย
I'm leaving.
โอเคครับผม ผมไม่มีแล้วล่ะโหมันเป็นเศษกระดูกเลย เป็นเศษกระดูกเลยเฮีย เฮ้ยโครงกระดูกก็ยังหลอน โอเคครับเราจะไปกันต่อ
Thank God for the office gym.
โอ้เชี่ยมีโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยพยายามยิงที่หัวครับพวกมันเป็นแวมไพร์นะ ผม
Where did these beasts come from?
แวมไพร์ครับ โอ้โหแม่งโดดมาเลยเฮียไม่ใช่ stand-in ด้วยเฮียเอ้ย แม่งแม่ง อุ้ย เยอะเยอะเยอะ เฮลอะไรวะเฮลอะไรใครเป็นไร โอ้โหโห อื้อหือ
Looky, looky, if it isn't the law.
มีอีกไหมมีอีกไหม
Hello, officer.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันไก่ผู้หญิงอะ
Watch where you're shooting.
Hey.
อีกวะ โอ้ยนั่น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  ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ไหนอีกอะเสียง ไอ้กูหลอนแทนนะเนี่ยเฮ้ย เสียงมันน่ากลัวนะเว้ย
But there's no such thing as vampires.
I prefer the word curvaceous.
อุ้ย
Wasted.
Delicious. Who needs nutritional value?
สัตว์ ไหนมีอีกไหม
Judge.
โอ้ยเต็มเลยครับ stand-in ไม่ใช่ครับผมกระโดดลงมาเลย กระโดดตบหัวอีหานี่ กระโดดข้ามครับ มาดิเฮ้ยมันจะยังไงฮะ ต่อยแม่ง โอ้ย โอ้ย
Control to Dredd. The Psi judges are getting a strong signal from the penitentiary, where the dark judges are held.
เป็นการกูมา เผาศพพวกมึงอีก เผาศพ ครับเพื่อความ
Roger, Control. On my way.
มั่นใจการปลอดเชื้อ อ่าผ่านแล้วนะครับผมก็ เจอกัน เจอกันด่านหน้าครับภารกิจหน้านะครับก็ลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับลองไปหาเล่นกันดูนะครับสนุกมาก ก็เล่นกันดูก็คงจะสนุกกันเลยทีเดียวนะครับมีบทเนื้อหาอะไรที่เร้าใจนะครับ ต่อไปก็จะมีแบบอะไรเข้าใหม่มาเยอะๆเลยครับลองไปหาเล่นนะครับผมขอบคุณครับ อย่า